ลงใต้ไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากันบ้างครับเขาได้มีการจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายและก็ฉายผลงานวิดีโอ Beloved ยาตีมนะครับพลังสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กกำพร้าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ที่ห้องนานัทชั้น3อาคารวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญสิทธิ์ชัยชนะ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับได้เป็นประธานในการเปิดงานนิทรรศการการถ่ายภาพและการฉายผลงานวิดีโอ Beloved ยาตีมซึ่งก็มีดร.เกษรีลัดเลียรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับพร้อมด้วยคณะทำงานโครงการยาตีมยาใจนักเรียนนักศึกษาประชาชนและกลุ่มยาตีมในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมครับโดยเรื่องนี้นะครับทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญสิทธิ์ชัยชนะนะครับ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาก็ได้กล่าวขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้นะครับรวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับเจ็บปวดไม่แพ้กัน ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับคนที่อยู่ข้างๆก็ยังคงมีหน่วยงานต่างๆได้เข้ามาดูแลและก็พร้อมที่จะยื่นเข้ามาดูแลเมื่อรับโอกาสเรียนจบมีงานทำนะครับก็จะเป็น เรานะครับที่ยื่นมือต่อนะครับในการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนส่งต่อโอกาสดีๆอย่างเช่นในวันนี้เรามาสะท้อนและก็มีความยินดีที่จะช่วยเหลือกลุ่มยาตีมให้มีพลังต่อไปกลุ่มยาตีมก็คือกลุ่มผู้ที่มีเด็กกำพร้านั่นเองครับ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีการมอบโล่รางวัลการประกวดภาพถ่าย Be Love ยาตีมค่ะประเภทนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปพร้อมกับรับชมวิดีโอหนังสั้นนะคะผลงานการสร้างสรรค์จากโครงการยาตีมยาใจเรื่องเคียงข้างเสียงสุขคนเก่งมือบนไม่โดดเดี่ยวและภาพจำค่ะซึ่งเป็นผลงานของนักศึกษาแล้วก็ผู้ผลิตผลงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพลังในการขับเคลื่อนให้กลุ่มเด็กนะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มเด็กยาตีมนี่แหละค่ะก็คือกลุ่มเด็กกำพร้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีกำลังใจในการก้าวเดินในสังคมและยังเป็นการเปิดเวทีนะคะเพื่อที่จะเสวนาทิศทางการสร้างแรงบันดาลใจและการเห็นคุณค่าในตัวเองของเด็กกำพร้าในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งนี้นะคะทางโครงการเองยังได้มีการผลิตสติกเกอร์ลายนะคะซึ่งก็มีชุดนะคะชื่อว่า
ครับ
Beloved ยาตีมค่ะเป็นการจำหน่ายในราคาเพียงแค่31 บาทโดยจะมีการนำไปบริจาคให้กับเด็กกำพร้าใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หากคุณผู้ชมสนใจนะคะสามารถไปดูกันได้ค่ะหรือว่าอยากจะสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อกันได้ผ่านทาง Facebook นะคะเขาชื่อ Facebook ว่า Believe ยาตีมค่ะ
หรือใครที่สนใจอยากจะดูหนังสั้นก็เข้าไปดูตาม Facebook ที่เราแปะไว้ให้ที่หน้าจอได้ด้วยนะครับ